ตอนน่าจะประมาณบ่ายหรือเที่ยงนี่แหละค่ะดิฉันเห็นท่านไลฟ์สดอยู่เห็นมีคนสวดอยู่ก็เลยกดเข้าไป ภาวนาตาม กดเข้าไปสวดตามท่านนะคะแล้วทีเนี้ย ก็เลยเนี่ยแหละค่ะดิฉันก็บอกว่ามาน้อมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะด้วยกันนะเพราะว่าช่วงเนี้ยคนสวดเยอะและทีเนี้ยท่านพวกท่านจะได้แบบบุญพลังงานเยอะไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาหรือว่าวิญญาณสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็สวดพร้อมท่านไปนะสวดสวดสวดไปสวดสวดไป เป็นพลังงานที่มาเร็วมากเลยแบบเวลาสวดไลฟ์สดเนี่ยค่ะมีคนสวดเยอะนะคนสวดเยอะแล้วก็เหมือนพวกเขาได้บุญเยอะนะเวลาแบบ เราก็น้อมพลังงานบุญจากทุกท่านที่สวดอยู่มาที่ตัว พลังงานบุญจากทุกท่านที่สวดอยู่พลังงานบุญจากหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูผ่านมายังตัวเราแล้วก็แผ่ออกไปให้เขาเนี่ย ดิฉันแบบแทบจะร้องไห้ในเมื่อวานนะรู้สึกว่าเขาแบบคงได้บุญกุศลกันเยอะมากเลยแบบเหมือนแบบน้ำตาเราแบบ เหมือนเป็นความรู้สึกสับสนมากเลยว่าขอบคุณนะขอบคุณนะอะไรเงี้ยก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังว่า <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วจะเป็นภาษาอะไรเนี่ยก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังว่า เนี่ยค่ะถ้าใครที่ ยังไม่ได้ตามไลฟ์สดถ้าสมมติว่าอยากเราสมมติว่าเราอยากเฉพาะเจาะจงให้ บางคนอาจจะมีพ่อแม่ที่ท่านลาโลกไปแล้วอยากให้บุญท่านเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็มาน้อมไลฟ์สด มาน้อมสวดตอนพร้อมที่เขาไลฟ์สดกันนะคะหรือว่าเราอยากให้ใครบุญนั้นจะได้เยอะๆแล้วก็เนี่ย มาสวดพร้อมท่านตอนที่หลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าแรงดีแบบรับรู้ได้เร็วมากเพราะว่าพลังงานบุญเยอะคน ตนต่างๆที่มารับก็แบบเหมือนเขาได้บุญเยอะอะไรอย่างเงี้ย มีพี่คนหนึ่งบอกว่าเขาอ่ะขับรถ แกไปขับรถ <laughs> แกขับรถส่งต้นไม้แกน่าจะขายต้นไม้หรืออะไรของแกนี่แหละ แล้วทีเนี้ยแกบอกว่าคุณนาถครับผมเปิด เทปสวดเนี่ย เขาจะได้บุญไหมดิฉันเคยฟังหลวงตาบอกท่านบอกว่าเวลาเราเปิดเทปสวดเนี่ยเขาจะได้พลังงานเย็นตรงที่เราผ่านไปนะคะสองข้างทางเขาจะได้พลังงานเย็นแต่ถ้าเราเปิดเทปสวดแล้วเราสวดไปด้วยเนี่ยเขาจะได้จากเราเพราะว่าเราเป็นณปัจจุบัน เราเป็นณปัจจุบันที่สวดแต่ถ้ามีกรณีนึงแล้วเขามาถามต่อพี่เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาไลฟ์สดแล้วพี่เปิดไลฟ์สดในรถและทีเนี้ยพี่เขาจะได้บุญไหมดิฉันก็บอกว่านั่นก็ดีมากเลยค่ะพี่แต่ถ้าพี่สวดไปด้วยยิ่งดีใหญ่เลยทีเนี้ยไลฟ์สดก็คือณเป็นปัจจุบันการเป็นเนี่ยที่ทำณตอนนี้เลยเวลาเราขับรถไปเนาะเราก็สวดไปด้วยพร้อมกับที่เราเปิดไลฟ์สดเนี่ย เขาก็จะได้บุญเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครที่แบบ อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปลองสวดตามไลฟ์สดดูนะคะแล้วก็ สวดเบาๆนะ <laughs> สวดแบบตั้งจิตแบบเบาๆแบบ ก่อนที่เราจะสวดพร้อมท่านหลายๆคนถ้ามารับบุญกุศลนะเทพเทวดาจาตุมทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางบ้านหรือว่าสัมภเวสีอะไรสัมภเวสีก็ให้อยู่นอกบ้านไปนั่งรับบุญไปอะไรเงี้ยเจ้าที่เจ้าทางก็อยู่ในบ้านเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เทพเทวดาที่ดูแลคุ้มครองเราก็ เชิญเขาให้มาอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สวดตามเขาไปเราจะรู้ได้เร็วมากเลยค่ะความรู้สึก นี่แหละค่ะ ไปลองดูนะคะถ้าใครอยากรู้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเล่าเรื่อง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังเนาะเอาวันนี้อาจจะ <laughs> วันนี้ยาวนิดนึงนะคะ ยาวเหมือนทุกครั้งแหละค่ะทุกครั้งก็ยาว มีพี่คนหนึ่งเรื่องของพี่คนนี้ก็ยาวแต่ขอตัดช็อตมา มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า เขามีปัญหากับแฟนเขามีปัญหากับแฟนแต่เราไม่รู้ว่าเป็นสามีหรือแฟนนะขอเอามาเล่าหน่อยละกันพี่เขาบอกว่าสามารถเล่าได้เพราะว่าอยากให้เราเป็นเอามาเล่าเป็นธรรมทานอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาไปตั้งสัจจะว่า <laughs> เขาเคยฟังดิฉันพูดเรื่องการตั้งสัจจะแล้วให้ระวังคำพูดนะคะว่าอย่าพูดไปแล้วรักษาคำพูดไม่ได้อะไรเงี้ย เขาไปตั้งสัจจะว่าคุณนาฏเนี่ยตอนนี้แฟนพี่น่ะมีปัญหากับแฟนทะเลาะกับแฟนนู่นนี่นั่นเหมือนพูดแล้วไม่ค่อยเข้าหูกันอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยบอกว่าต้องทำยังไงดิฉันก็แนะนำไม่รู้จะแนะนำอะไรดิฉันก็สายแผ่เนาะก็เลยบอกว่าพี่คะพี่ก็แผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวเขาสิคะอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย จากวันนั้นจนมาสักระยะหนึ่งพี่เขาบอกว่าคุณนาคะเขาออกไปจากบ้านแล้วนะเราไม่ได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเขาเลยบอกว่าพี่น่ะตั้งสัจจะว่าพี่จะแผ่บุญให้เขาตลอดให้เทพเทวดา เขาตลอดเหมือนที่คุณนาฏแนะนำพี่จำเป็นต้องเลิกการในการแผ่ให้เทพเทวดาประจำตัวเขาไหมเพราะว่าพี่ไม่อยากเสียสัจจะอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าพี่คะ การแผ่เมตตาให้เทพเทวดาหรือใครก็ตามเนี่ย เราแผ่ออกไปนะเราได้กลับคืนมาอยู่แล้วคือฐานของจิตเราจะมีเมตตาต่อทุกสรรพสิ่งหรือว่าต่อบุคคลนั้นต่อเทพเทวดาประจำตัวของบุคคลนั้น หรืออะไรก็ตามที่เราแผ่ไปเนี่ยเราจะได้กลับมาอยู่แล้วฉะนั้น ต่อให้เขาแบบออกจากชีวิตพี่ไปแล้วพี่ก็แผ่ให้เขาต่อไปเถอะค่ะเราก็แนะนำแบบนี้นะ ก็คือแล้วทีเนี้ยแกก็ปฏิบัติตามแกก็แผ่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 ไปเมื่อวันก่อนเห็นมาเขียนเล่าให้ฟังว่า คุณน้าคะแฟนพี่กลับมาบ้านแล้วทีเนี้ย ทำไมเขากลับมาแล้วเขาก็พูดคุยปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีสีหน้าแจ่มใสแต่ก่อนที่เขาจะไปเขามีสีหน้า คล้ำผอมแบบไม่มีราศีนะคะผอม เหมือนประมาณแบบหน้าคล้ำหน้าหมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ยิ้มไม่แย้มพูดแล้วก็แบบผิดหูผิดตาไปหมดอะไรเงี้ย จนผู้ชายหายไปสักระยะหนึ่งกลับ มาหาผู้หญิงแล้วทีเนี้ยก็กลับมาพูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วทีเนี้ยกลับสีหน้าสีตาเขาก็มีราศีขึ้นพี่เขาก็เลยเก็บความสงสัยไว้คืนหนึ่งตอนเช้ามาเขาก็เลยเขียนมาถามน่าจะเป็นวันอาทิตย์มั้งคะอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เขียนมาถามว่าคุณนาฏคะแฟนพี่กลับมาแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณนาฏว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่านั่นล่ะค่ะพลังงานบุญที่เราเมตตาต่อคนอื่นเมื่อเราส่งออกไปเนี่ยเมื่อเขาได้รับเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะดิฉันคิดว่า เมื่อเราส่งพลังงานบุญให้ใครเนี่ย บ่อยๆทุกๆวันหรือทุกครั้งที่จิตเราระลึกได้เนี่ย เราอยากให้เขาดีขึ้นหรืออะไรก็ตามเนาะ ภาพเราเนี่ยจะดีดขึ้นไปในสมองเขาดิฉันคิดแบบนั้นนะมันเป็นคลื่นนะคะมันเป็นคลื่นพลังงานนะคะ ส่งเข้าไปส่งเข้าไปเมื่อเราเป็นต้นของคลื่นเนี่ยเราเป็นตัวส่งเนี่ยเขาจะต้องรับรู้ได้ว่ามาจากคนนี้ฉะนั้นมันจะมีภาพของเราขึ้นมาแล้วความดีต่างๆของเราที่เราทำกับเขาอ่ะมันจะดีดขึ้นให้เขาแบบระลึกได้ให้เขาแบบจำได้ให้เขาแบบคิดว่าไม่มีคนเนี้ยไม่มีใครดีกว่าคนนี้อีกละเขาก็จะกลับมาหาคนเดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ยดิฉันเชื่อแบบนั้นนะ ฉะนั้นเวลาใครถามอะไรดิฉันดิฉันก็บอกว่าแผ่ค่ะพี่แผ่ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะแล้วก็เพราะว่าดิฉันก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วก็คือแผ่ให้ พ่อแม่พี่น้องแผ่ให้สามีแผ่ให้ลูกน้องของสามีอะไรเงี้ยดิฉันก็จะใช้สูตรนี้อยู่แล้วก็เลย แนะนำได้แค่นี้แหละว่า ต่อให้เขาไม่คืนมานะสมมติว่ามันมีคำถามว่าถ้าเขาไม่คืนมาล่ะคะคุณนาอะไรเงี้ยแต่ว่าใจเราไม่ร้อนกับเขาเลยนะเพราะว่าเราสวดภาวนาตลอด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 เนี่ย พระคาถาเราจะเบนกระแสหนีจากกระแสที่ไม่ดีในการคิดในการเครียดในการเสียใจที่เขาจากไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยมาแล้วเพราะว่าเราเบนกระแส บุญเข้ามาตลอด เราจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนั้นแล้วเนี่ยเมื่อนานไปภาวนานานไปใจเราจะเย็นใจเราจะสุขมึงจะมาไม่มาก็ตามแต่เมื่อเขากลับมาเราก็ดีใจแต่ถ้าเขาไม่กลับมาเราก็อยู่ได้เนี่ยมันจะเป็นกรณีแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะถ้าใครมีปัญหาอยู่ถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็ลองดูแบบนี้เนาะ โอเค นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว จะไปแล้วลืมขอเล่าอีกเรื่องของพี่อีกคนหนึ่งแล้วกัน พี่คนเนี้ยอยู่ในกรณี ผ่านเหตุการณ์ที่นั่นแล้วไม่ผ่านเหตุการณ์ที่อยู่ในภาวะกระอักกระอ่วนไปได้แล้ว เขาก็เลยดิฉันเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะเกินๆเนาะเขาก็เลยมาถามว่าคุณนาถครับผมเห็น ผู้หญิงคนนั้นนะตอนเนี้ย เขาอยู่ที่ทำงานเดียวกัน ขอเล่าหน่อยนะคะพี่หนูก็ไม่รู้จักพี่เขารู้จักดิฉันแต่ดิฉันไม่ค่อยรู้จักใครนะคะที่เขามาเขียนข้างหลังเพราะว่าดิฉันจะเป็นคนไม่ซอกแซกเข้าไปดูอะไรว่ายังไงใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดิฉันเป็นคนส่วนตัวสูงไม่ค่อยเข้าไปดูเรื่องของใครสักเท่าไหร่ และทีเนี้ยพี่เขาบอกว่าคุณนาถครับผมเห็นน้องเขาอ่ะผมรู้สึกสงสารในภาวะที่เขาเป็นมากเลยตอนนี้น่ะ ในภาวะของบ้านที่สองอะนะคะ ผม จะทำยังไงผมรู้สึกเศร้าใจผมรู้สึกทุกข์ใจมากเลยผม จะทำเป็นไม่เห็นไม่รู้แต่ใจผมอีกใจนึงน่ะมันบอกว่ามันรู้สึกสงสารเขาผมจำเป็นต้องแผ่เมตตาให้เขาไหมหรือว่าผมจะทำเป็น คือเขาเป็นญาติกันนะคะเป็นญาติกัน หรือว่าผมจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปเลยแต่ว่าใจมันก็จะเหมือนมีอะไรมาคอยทิ่มตำเราตลอดว่าเฮ้ยสงสารเขาสิเฮ้ยสงสารเขาสิมันจะมีสองตัวในคน ในเราเนี่ยค่ะมันจะมีทั้งตัวที่ดีแล้วก็ คิดดีคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกตัวนึงก็บอกว่าสงสารเขาสิสงสารเขาเนาะอะไรเงี้ยเวทนาเขาเนาะอะไรเงี้ยเขาเลยว่าผมจำเป็นต้องสวดแผ่เมตตาให้เขาไหมครับหรือว่าทำเฉยๆเพราะถ้าผมสวดแผ่เมตตาให้เขาไปผมกลัวว่าใจผมจะกลับไปเหมือนเดิม ดิฉันก็เลยบอกว่าพี่คะพี่สวดแผ่เมตตาให้เขาไปเลยค่ะเพราะว่าการที่พี่มาอยู่ในภาวะนี้กับเขา นานนมเนี่ยมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคนเรามันต้องผูกกันมามันถึงมาเจอกันใน ภาวะกระอักกระอ่วนแบบเนี้ยต่างคนต่างมีพันธะอะไรอย่างเงี้ย หรือผู้ชายมีพันธะผู้หญิงไม่มีพันธะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นภาวะที่อึมครึมไม่สามารถเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแบบไม่ได้เป็นอะไรกันนะแต่ว่าเหมือนเขาแอบชอบกันอะไรเงี้ย และทีเนี้ยเขาบอกว่าผมจำเป็นต้องแผ่ไหมบอกว่าถ้าดิคุณแผ่ไปนะคะถ้าพี่แผ่ไปนานๆเนี่ย ไอ้ความเมตตาที่พี่มีต่อเขาเนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาจะเจือปนมันจะมีอารมณ์แค่เมตตาและก็สังเวช เวทนาในโชคชะตาเขาว่าเขาผู้หญิงอายุขนาดนี้แล้วทำไมคิดไม่ได้ ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด คุณเข้าใจไหมคะความสุขของชีวิตมันความสุขของน้องของพี่ผู้หญิงเขาอาจจะอยู่ในประมาณว่าอยากเป็นผู้ชนะไปเอาดึงอย่างอื่นมาแล้วได้เป็นของตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยเรามีความสุขกับตรงนั้น และทีเนี้ยพี่เขาก็เกิดความสงสารผู้หญิงคนนี้มากเลยก็เลยบอกว่าถ้าพี่แผ่ไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆแผ่ให้เขาไปเรื่อยๆเนี่ย ความรู้สึกพี่นะไม่ต้องกลัวหรอกว่าพี่จะกลับไปชอบเขาเหมือนเดิมหรืออะไรยังไงเพราะมันจะเป็นเมตตาล้วนๆมันจะมีแต่ความเมตตาเวทนาในโชคชะตาของคนคนนี้ว่าทำไมไม่หลุดพ้นจากวงจรนี้ วงจรนี้สักทีอะไรเงี้ยทำไมปัญญามันถึงไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เราทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเป็น ดิฉันมีความเชื่อนะคะว่าเมตตาเป็นการที่เราเมตตาใครสักคนหนึ่งแล้วแผ่บุญแผ่กุศลให้เขาเนี่ยเป็นจิตที่บริสุทธิ์มากเลยมันจะไม่มีความรู้สึกอื่นมาเจือปนมันจะเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์น่ะเพียวๆนะจะบอกว่าไงดีอ่ะมันจะไม่มีความรู้สึก รักแบบทางโลกอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกสงสารความรู้สึกปรารถนาให้คนคนนั้นอยู่ในภาวะที่ดีอยู่ในคำลองของธรรมอะไรอย่างเงี้ย การเมตตานะคะดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนี่แหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าถ้าใครที่แบบ อยู่ในภาวะแบบนี้ก็แผ่เมตตานะคะแผ่เมตตาตัวเองได้เมื่อตัวเองได้แล้วเนี่ยคนอื่นก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ โอเคจะมาเล่าเรื่องเดี๋ยวขอ เรื่อง คืนดูดาวไปคลิปถัดไปนะคะเดี๋ยววันนี้ขอเล่าเรื่องน้องคนนี้ให้ฟังก่อนเพราะว่าเขา มาเขียนให้ฟังตั้งแต่ ก่อนคลิปล่าสุดละ น้องคนนี้ เขาชื่อแอนนะคะเขาอยู่ออสเตรเลียเขาบอกว่า เขาเขียนมาบอกว่าพี่ เขามีญาติที่ไทยแล้ว ที่ไม่นานเนี่ยค่ะแบบลงแบบ มีข่าวด้วยเขาบอกมีข่าวใน เห็นข่าวอะไรด้วยเขาบอกว่าญาติเขาเนี่ย ลาโลกด้วยการผูกคออะไรอย่างเงี้ยลาโลกด้วยการผูกคอแต่ว่า เขาไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกันเขาก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าแบบ ผู้ชายเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าน่าจะเป็นซึมเศร้าอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเป็นญาติห่างๆแล้วตอนที่เด็กๆเนี่ยเขาเคยเล่นด้วยกันผู้ชายเป็นลักษณะ ตุ้งติ้งนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่น้องคนนี้กลับบ้านช่วง2 ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าก็ไปเจอผู้ชายคนนี้คือผู้ชายเข้ามาคุยด้วยอะไรเงี้ย ผู้ชายก็เลยบอกว่ามีครอบครัวแล้วมีภรรยาแล้วอะไรเงี้ย มีครอบครัวไปแล้วเนี่ย น้องคนนี้ไม่นานนะคะเขาบอกว่าทีนี้มาเจอข่าวนี่แหละว่าน้องว่าญาติตัวเองห่างๆเนี่ยเสีย เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ถึงเป็นแบบนั้นนะก็รู้สึกเสียใจนะคะคนที่เรารู้จักก็เลย พอวันที่2หลังจากที่รู้ว่าเขาเสียก็เลยเข้าไปดูเฟซเขา ก็จะมีแต่ น้องผู้ชายก็จะโพสต์แต่ธรรมะเต็มเต็มหน้าเฟซเลยอะไรเงี้ยคือเป็นแบบเป็นธรรมะเป็นคำอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่คำหนึ่งที่แบบที่น้องเขาแชร์มาจาก เขาบอกว่า อย่าตัดสินใคร เราไม่เป็นแบบเขาเราไม่รู้อันนี้เป็นคำของหลวงพ่ออินทวายคือเขาแชร์มานะคะน้องผู้ชายแชร์มาแล้วก็ไว้หน้าเฟซตัวเองและทีเนี้ยผู้น้องแอนเนี่ยเขาเคยแชร์แบบนี้เหมือนกันเป็นคำพูดเดียวกันแหละเขาก็เลยเอ้าเหมือนของเราเลยอะไรเงี้ย และทีเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะคะดิฉันอ่านโพลกัน แล้วทีเนี้ยน้องแอนก็เลยแบบนั่นแหละสวด แบบ หลังจากที่แบบนั้นละ เดี๋ยวนะคะดิฉันงง เขาฝันเห็นน้องผู้ชายคนเนี้ยมาพร้อมกับผู้หญิงสองคนอันนี้มันเป็นความฝันเนาะเราให้เล่าให้ฟังเฉยๆมันเป็นความฝัน มากับผู้หญิงสองคนแล้วทีเนี้ยมันเป็นเหมือน ชายทะเลแต่ว่ามีโขดหินแล้วก็มีถ้ำข้างล่างนะคะเขาบอก เขาก็เลยถามน้องผู้ชายคนนี้เขาเห็นแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปกอดเขาไปถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึง ตอนแรกอ่ะ ผู้หญิงคนเนี้ยผู้หญิงที่ชื่อแอนเนี่ยคิดว่าน้องเขาไม่เสียตอนที่วิ่งเข้าไปกอดนั้นคิดว่าน้องเขาไม่เสียนึกว่าเขาฟื้นคืนมาอะไรเงี้ย ก็บอกทำไมทำแบบนี้แล้วผู้ชายก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วน่ะมันแบบเขาไม่ได้ตั้งใจ มีผีผู้หญิงสองคนอ่ะมีผีเขาบอกว่ามีผีมาตามให้ทำ มีผีมาตามให้ทำแล้วทีเนี้ย เนี่ยเหมือนที่เดี๋ยวดิฉันจะเล่าตอนสุดท้ายนะ แล้วทีเนี้ยเขาผู้หญิงคนที่ชื่อแอนก็เลยพาเขาลงไปในถ้ำในแห่งนั้นแล้วก็ไปสวดมนต์เนี่ยค่ะสวดของคาถาพระมหาจักรพรรดินี่แหละ แล้วทีเนี้ย ก็เลยพาผู้ชายคนนั้นมาขึ้นมาจากถ้ำแล้วก็ส่งเขาลงเรือไปแล้วเนี่ยคุณแอนเนี่ยก็เดินขึ้นมาฝั่งแล้วก็เนี่ยเหมือนมันฉุกละหกไม่ใช่ฉุกละหกสิเหมือนคิดได้ว่าเฮ้ยฉันฝันนี่หว่าอะไรเงี้ย คนคนนั้นเขาตายจริงๆแล้วนี่หว่าแล้วแกก็เลยสะดุ้งตื่นแกก็เลยมาแผ่ย้อนหลังให้น้องคนนั้น และทีนี้ แกก็เลยมาแบบ มาแกคงไปสืบค้นอะไรนี่ของแกแหละแกก็เลยมาเขียนเมื่อวาน แกไปคุยกับ แฟนของน้องผู้หญิงคนเนี้ยก็เลยรู้ว่า ผู้ชายน่ะเขาเป็นโรคซึมเศร้า และทีเนี้ยกำลังพยายามรักษาตัวอยู่และพอเนี้ยมันมาช่วงโควิดก็เลยตกงานด้วย แล้วก็เลิกกับภรรยาเลิกกับแฟนด้วย ตกงานเลิกภรรยาและทีเนี้ยผู้ชายก็เลยกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ แล้วทีเนี้ย เขาเหมือนคิดว่าเขาน่ะเป็นภาระของพ่อแม่ เขาก็เลยใช้วิธีเนี่ย ในการแบบ แก้ปัญหา ดูจากภายนอกเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนคิดมากอันเนี้ย คือผู้หญิงพูดนะคะผู้แฟนเขาพูดแล้วทีเนี้ย ผู้หญิงบอกว่าตอนที่ ไปดูศพเขาไปกล่าวคำอำลาไปอะไรคำนี้แหละอยู่ต่อหน้าเขานะผู้หญิงบอกว่า ขอ เดี๋ยวนะคะ ผู้หญิงบอกว่าให้เธอสมมุติว่าเธอรู้จักใครที่แบบที่มีบุญบารมีพอนะ เหมือนผู้หญิงจะเชื่อนะคะเอาง่ายๆเหมือนผู้หญิงจะเชื่อว่าเฮ้ยแบบ ต้องแบบ การลาโลกด้วยตัวเองโดยการปลิดชีพตัวเองเนี่ยเป็นบาปกรรมหนักดิฉันคิดว่าเขาต้องเชื่อแบบนั้นเขาก็เลยกล่าวกับผู้ชายว่าถ้าเธอรู้จักใครที่มีบุญบารมีพอขอให้เธอไปสื่อสารขอบุญบารมีจากเขานะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือผู้หญิงเขียนคุยกับคุณแอนนะคะและทีนี้คุณแอนก็เลยถามว่าจำได้ไหมว่าเขาใส่ชุดอะไรเพราะว่าตอนที่เขามาหาในฝันนะเขาใส่กางเกงยีนสีดำเสื้อยืดสีขาว และผู้หญิงก็เลยตอบว่า ใช่เขาใส่กางเกงยีนสีดำแต่ว่าเสื้อน่ะเสื้อข้างในน่ะไม่รู้เพราะว่าเขามีแบบเสื้อคลุมสีเทาทับอยู่อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ที่เราจะบอกก็คือดิฉันจะบอกก็คือ ถ้าเราดึงพลังงานอะไรมาในภาวะที่เราเป็นนะคะตอนที่เราเป็นเนี่ยสมมุติว่าเราเป็น ดิฉันคิดแบบนี้นะถ้าสมมติว่าเราเป็นตอนนี้เราเครียดมากเลยเราซึมเศร้ามากเลยเราไม่อยากอยู่แล้วเราคิดแต่แบบนี้ย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมา เราดึงพลังงานนั้นมาค่ะเราดึงพลังงานตัวนั้นมาแล้วทีเนี้ย ทางภาคอีสานเขาจะเชื่อเรื่อง ถ้าสมมุติว่าใครที่พยายามจะลาโลกตัวเองเนี่ยตัวเองจะพยายามลาโลกเนี่ย ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองไม่เป็นไรครั้งที่สามเหมือนอะไรจะผลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านเราภาคอีสานจะเรียกผีผลัก คือฉะนั้นแหละเขาจะแบบระวังมากเลยเรื่องแบบเนี้ยก็คือ อย่าพยายามคิดไม่ดี การลาโลกการปลิดชีพตัวเองเนี่ยค่ะเพราะว่า ผีจะผลักบ้าน <laughs> เราจะเรียกว่าผีผลักมันจะทำให้เราแบบทั้งที่เราอาจจะน้อยใจแบบเหมือนบางคนอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแต่เหมือน คิดจะ แค่แบบประชดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบ มันเกิดเหตุการณ์ แบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย คือ เหมือนเราดึงพลังงานมาแล้วทีเนี้ยเมื่อเราดึงพลังงานแบบนี้มาเขาพวกที่เป็นพลังงานไม่ดีเขาจะมานะคะเขาจะมาแล้วเขาทำให้เราตัดสินใจแบบนี้ได้ เหมือนมันมีกรณีหลายๆกรณีที่เราเคยเล่ามาเรื่องแบบ เรื่องที่น้องคนหนึ่งที่ขายวิญญาณให้ซาตานนั่นแหละค่ะที่เขาแบบเหมือนทำพิธีอะไรเงี้ยเหมือนทำพิธี เรียกซาตานมาอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเขียนเป็นวงขีดอะไรเงี้ยค่ะที่เราเคยเล่าไปครั้งนู้นนะ และทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าจบ ชีพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ ฉะนั้น ถ้าใครรู้ว่าตัวเองอยู่ในภาวะที่ไม่ดีให้พยายามเบนกระแสให้เป็นนะอย่า ถ้าเรารู้แล้วว่าอุ้ยฉันคิดไม่ดีว่ะฉันคิดแบบ อยากจะลาโลกแล้ว ถ้าสมมติว่าได้ฟังคลิปเราหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันจะมีแว็บนึงบางคนมันจะเคยมีแว็บแล้วค่ะว่าเฮ้ยปัญหาเยอะว่าลาโลกดีกว่าไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแว็บแบบเนี้ยฉะนั้นพยายามเบนกระแสให้เป็นถ้าเราเบนไม่เป็นเราดึงแต่พลังงานนั้นมานะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆเราเกิดเหตุการณ์ที่เราตั้งใจที่จะทำแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย นี่แหละคุณแอนก็เลยมาเล่าให้ฟังคุณแอนบอกว่า เดี๋ยวต่ออีกนิดนึงคุณแอนบอกว่าเขาคุยกับแฟนนะแฟนผู้ชาย ผู้ชายเคยพยายาม จะทำตัวเองเนี่ยครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่ามีคนมาเจอก่อนก็เลยช่วยได้ทันแต่ว่าครั้งเนี้ย ไม่มีใครมาเจอมัน เป็นช่วงอะนะคะมันเป็นจังหวะนะที่แบบไม่มีใครเจอแล้วทีเนี้ย ก็มันตรงกับผู้ชายที่มาบอกว่ามีเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่มีคนมามีผีมาตามมาทำมาบอกให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบดลจิตดลใจนะถ้าเป็นพูดภาษาที่เข้าใจง่ายคือดลจิตดลใจให้ทำเพราะว่าจิตเราตกอยู่แล้วจิตเราตกอยู่แล้วเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ฉะนั้นสิ่งอื่นที่มีพลังมากกว่าดิฉันคิดแบบนั้นนะมีพลังที่เข้มแข็งกว่าสามารถควบคุมจิตใจเราช่วงนั้นได้มันก็เลยทำให้ เราตัดสินใจไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหมือนที่เราได้ฟังมานะคะว่าการที่ ตัดสินใจทำร้ายชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นบาปกรรมหนักมากเลยอะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่ไปนานสักเท่าไหร่กว่าจะเราจะสามารถหลุดพ้นจากตรงนั้นได้เหมือนที่ฟังรายการต่างๆนะเขาบอกว่าถ้าเคยโดดตึกตรงไหนตายไปแล้วก็ยังต้องเห็นมาบนที่เดิมโดดลงที่เดิมโดดลงที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนยามหลายๆที่ที่เขาเคยเล่านะคะว่าเคยเห็นสมมุติว่าคนโดดตึกจากดาดฟ้าลงมาเนี่ยเขาก็จะเห็นเหมือนเวลาเดิมก็ต้องมาโดดต้องมาโดดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ก็ พยายามมีสติในการใช้ชีวิตนะคะก็ให้กำลังใจทุกท่านก็ถ้าเป็นไปได้ก็สวดมนต์ภาวนาพยายามหันเข้ามาเนาะ ถ้าใครฟังอยู่แต่ยังไม่ปฏิบัติจริงจังก็ลองทำดูภาวนาสวดมนต์สวดนั่งสมาธิค่อยๆทำไป เมื่อเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ปัญญาเราจะเกิดเราจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม จากครูบาอาจารย์ที่ท่านมาสั่งสอน ทางความฝันนะคะเราก็ หลังจากที่นั้นเราก็มาเปิดดูสิ่งที่ท่านสอนว่าเป็นแบบไหนจาก Google จากอะไรเหมือนดิฉันนี่แหละดิฉันก็มาเปิดดูมาเปิดอ่านก็ไม่ได้มีความรู้มากลึกซึ้งทางธรรมมากอะไรอย่างนี้นะคะก็มาเปิดดูมาเปิดอ่านแล้วก็อ๋อสิ่งที่ท่านพูดในฝัน เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็ได้ปัญญามาเป็นระยะระยะอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค วันนี้ ก็ลาแล้วนะคะก็ขอให้ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านจง สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไปเรื่อยๆเนาะให้กำลังใจทุกท่านในการปฏิบัตินะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดีกับชีวิตเราเองและก็สิ่งรอบข้างด้วยวันนี้ขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ